ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບຊ່ອง Pele วิธีการ ມື້ນີ້เราจะมาเฮ็ดวิธีการเนาะป่อนบัตร เออ <laughs> ตอนนี้เนาะอยู่วัดบ้านทรงน้อยเราจะมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนาะเลือกผู้แทน เลือกตั้งนั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณวัดอ่ะไปเบิ่งกันเลยเนาะข้างใน ตอนนี้ก็เข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนาะหมายเรียบร้อยกำลังสิไปป้อนอยู่กระปุกเนาะ คนก็ หลั่งไหลเข้ามาหลายเลย เนาะแนะนำให้ทุกคนเนาะอยู่ประเทศลาวก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนาะ เลือกตั้งอยู่วัด
ให้ขีดออกหาทาง ทานใดที่บ่
อันนี้อยู่วัด
ให้ขีดออกหนึ่งทางเนาะ
ป้อนลงไปเลย แล้วเราบอก เดี๋ยวครับเจอ
ย่างไปน้องลูกหน่อย
ตอนนี้ก็ ป่อนบัตรไปที่เรียบร้อย ก็สิกลับ เมือเฮือนเนาะ บัดนี้